สวัสดีค่ะ Brickinfo NUMCHA นะคะ
Need to shelter 'cause I'm with you. Heavy rain, dirty shoes. Step as to feel the ground center.
ค่ะก็ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่น้ำชามาเล่นที่ Very นะคะ แล้วก็รู้สึกว่า คนดูมาเยอะกว่าที่คาดไว้มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดีใจมาก แล้วก็คนดูแบบเต้นเต้นตามได้ร้องตามได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากๆนะคะ แบบว่ามันไม่ได้ง่ายนะที่แบบว่าในชีวิตเราจะได้ขึ้นเวทีกับศิลปินเบอร์ใหญ่ๆใช่ไหมเราแบบว่าหนูก็เห็นแบบบางวงอ่ะเขาก็มาดูหนูอะไรเงี้ยมันก็รู้สึกแบบรู้สึกเป็นเกียรติอะแล้วก็แบบอยากทำให้ดีที่สุดค่ะ ก็ ดีใจค่ะ เป็นอีกวันหนึ่งที่แบบเวลาเราเห็นเวลามีคนมาดูเยอะๆ แล้วมันมี energy จากคนดูอะเรารู้สึกว่าเรา connect กันนะคะแล้วมันเลยทำให้แบบว่า uplift แบบความรู้สึกเรามากๆค่ะ ไม่ตื่นเต้นนะ สนุกแบบกะขึ้นไปแบบ go with the flow อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
Ready? 1, 2, 3, let's go!
ก็เป็นเพลงทั้งอัลบั้มเลยค่ะ คืออัลบั้มเพิ่งปล่อยไป ชื่อว่า Bloom ก็ขนทั้งอัลบั้มมาเล่นให้ฟังเลยค่ะ
โอ้กดทั้งอัลบั้มอย่างเงี้ยแฟนๆคุ้มอ่ะ
<laughs> คุ้มคุ้ม ค่ะ แต่ก็ถ้ามีเวลาโชว์เยอะกว่านี้ก็อาจจะเอาเพลงแบบจากที่เคยทำอะไรเงี้ยไม่ได้ปล่อยมาด้วย ก็น่าจะดีเหมือนกัน
Please go, 'cause my heart is one home. My mind is about to explode. If it's still be like this, oh baby, call it quits. Everything is deluded. If it's still be like this, oh baby, call it quits. Everything is deluded.
จริง ๆ แล้วอ่ะNUMCHAรู้สึกว่าตั้งแต่เด็กแล้วเหมือน influence มาจากคุณแม่ คุณแม่ชอบฟังเพลงสากลนะคะ แล้วก็คุณลุงอ่ะชอบฟังดูหนังเป็นภาษาอังกฤษแบบ HBO นู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเปิดตลอดอะไรเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราชอบฟังชอบดูเป็นภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยพอมันเป็นวันหนึ่งที่เราต้องทำผลงานอะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าเราอยากทำเป็นภาษาอังกฤษเพราะว่าเราค่อนข้างชอบภาษาอังกฤษหนูชอบแบบเรื่องของสำเนียงด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็แบบการใช้คำอะไรอย่างงี้มั้งไม่แน่ใจเหมือนมันโดนจริตเราอะไรเงี้ยค่ะ ก็ beyond แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเกินคาดอะค่ะแบบ ตั้งแต่เพลงแรกก็ได้รับการตอบรับที่ดีมาโดยตลอดอะไรเงี้ยแล้วก็แบบแฟนๆยังอยู่กับเราตั้งแต่วันแรกจนวันนี้ก็ยังแบบเห็นแฟนแฟนคลับที่แบบตามเราตั้งแต่วันแรก มองลงไปก็แบบเจออะไรเงี้ยNUMCHAก็ทักแบบเฮ้ยอะไรเงี้ยแบบดีใจอะค่ะเหมือนแบบเขายังอยู่กับเราอะไรเงี้ย
โตมาด้วยกัน
ใช่ใช่ใช่ตั้งแต่แบบ day one ที่เราไม่ได้คิดว่าแบบ เราจะ being famous หรือว่าจะมีคนรู้จักติดตามมาก ๆ อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อยากให้อยู่ด้วยกันไปนานๆ
จาก day one ถึงวันเนี้ยเกินความคาดหวัง
เกินไปเยอะมากเลยค่ะ แต่ก็แบบสนุกอะแล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบเราชอบตรงนี้จริง ๆ ก็จะแบบพยายาม พัฒนาตัวเองขึ้นไปเรื่อยๆ แล้วก็พยายามผลิตผลงานที่ดีๆ ออกมาให้ทุกคนฟังเรื่อยๆ ค่ะ ก็กำลังแบบว่า plan เรื่องอัลบั้มที่ 2 แล้วอะไรเงี้ยค่ะ แบบว่าจากพอเราเสร็จอัลบั้มแรกใช่ไหม NUMCHA รู้สึกว่าเราได้เห็นการเจริญเติบโตของตัวเองผ่าน 10 เพลงในอัลบั้มแรก แล้วเราก็เห็นว่ามันมี sound ไหนที่ใช่ sound ไหนที่ไม่ใช่อะไรเงี้ย แล้วเราก็จะเลือก element บางอย่างเหมือนยืมจากอัลบั้มแรกอะมาเป็นไอเดียของอัลบั้มที่2อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนอัลบั้มแรกทำให้เราได้ discover ตัวเอง
Take my hand, only me, empty plan. I got feeling so. Please don't let me go. And the blink of an eye, this could be perfect time. Never feel alone. Every time I go with you.
สุดท้ายนะคะ อยากฝาก NUMCHA นะคะ ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนนะคะ แล้วก็ฝากผลงานด้วยนะคะ อัลบั้ม Bloom นะคะ เป็นอัลบั้มแรกของ NUMCHA นะคะ ตอนนี้ปล่อยในทุกช่องทางแล้วนะคะสตรีมมิ่งไปตามฟังกันได้ แล้วก็จะมีphysical นะคะ พวก CD Vinyl Merch แล้วก็มี Special Merch นะคะ ที่จะปล่อยเดือนมกรายังไงก็ฝากติดตามด้วยนะคะ